เรามาทำไมที่ฮอลลีวูดอะ
อยู่ในฮอลลีวูด เรามาแสดงหนังเฮ้ยเฮ้ยไม่ ได้
อุ้ยเชียร์ไงข้างๆมันมันบอกว่ามันจะโผล่หน้ามาด้วยใช่ไหม
อันไง ณปราสาทแห่งหนึ่ง
โอริโออร่อย
ที่สุดแสนจะสวยงาม
ปราสาทแห่งหนึ่งโอริโออร่อย <laughs> เพิ่งสังเกตบนปราสาทจูดี้แม่งมีม้าเพกาซัสด้วย
ร้องเพลงร้องเพลง
chapter หนึ่งแม่งก็มี My Little Pony เจ้าม้าตัวน้อย เจ้าม้าตัวจอย เจ้าม้าตัวน้อย เจ้าม้าตัวจอย
จอมมาตัวจอย หนูมองไม่เห็นบันไดเลยนะเอาจริง
แต่คนสร้างก็แบบ เออ สร้างให้บันไดแม่งเป็นสีดำ
มืดตึ๊ดตื้อ
รูปปั้นยักษ์
คือรูปปั้น เอ้ยไม่ใช่รูปปั้น รูปภาพจะพาเธอไปสวรรค์
อุ้ยประตู
อะไรวะ
อะไรวะ
อุ้ยด้านหลัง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 
ไหน
อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
หลังไหน
เมื่อกี้ผี
โอ้ยมืดจัง เนี่ยจูดี้
ไหน
เฮ้ยขอกดถ่ายบ้าง อยากกดถ่าย อุ้ย
อะไร
อ๋อ ตกใจรูปปั้น
ไหนกล้องไหน
กล้องกล้อง
ออกมาแล้วโอ้ยโอ้ยทางออกอยู่ไหนเนี่ย
กล้อง
ไอ้จูดี้มา เอากดไม่ได้อ่ะ <laughs>
อ่ะกูกด
เย่ อีโต้อยู่ไหนเนี่ย
เอาไว้สับหมู
กีตาร์คอจูดี้
เนี่ยแล้วหัวเด็กมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
มึงฟันลูกปั้นหรือเปล่าลูกปั้นตัวเนี้ย
ลองดูลองดู
ไม่ไม่ใช่
ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คือ
โอ
อุ้ย
ต้องออกไปข้างนอกวะ
้ มึงบอย
อะไรคือบ่อย
อุ้ย
แทนบอย
หัวล้านเลยอ่ะ
โอ้โห
บ่อย
กำดักปะวะ
ต้องฟันใช่ไหม
ไปเลย
กับดัก
ถ่ายมันถ่ายมันถ่ายมัน
แชะ
เออถ่ายมันเลยอืออ้าวไม่ลบด้วย
ไม่
มีผักบ่อยได้ด้วย
เบบี้บอสมึงเบบี้บอส
เออ
เออเหมือน
เบบี้บอสใช่เลย
เออนี่ทางนี้เราไม่ได้ไปเลยนี่ใช่ไหม
บ่อยเออ ขอสั่งหน่อยนะเอาหมูกระทะหนึ่งชุด
ไปเลยไปเลย
อุ้ย เฮ้ยบ่อยขยับได้ด้วย
บ่อยอีเฟม
โอ้
อ่ะไปแล้ว
ฮัลโหลแชะอ้าวไม่โดน
โอเคแชะด้วย โอ้แชะไม่ได้
ต้องระวังหลังด้วย
อันนี้มันทัน
โอ้ยแย่โอ้ย
เขาให้อีโต้ไปทำไมอ่ะ
ทำไมมัน
ให้ฟันไก่ทอดเหรอ
ด้านหน้า
โอ้
ด้านหน้าเห็นขาไหมเนี่ย
จูดี้ ต้องถ่ายปะวะ
กูเชื่อว่ามันไม่น่าได้ผลนะ
กูมีอีโต้นะ จูดี้ เปิดเพลงแมวเหลืองเลยลุงตีดื้อตื้อ
เอาเลยลูกเอาเลยลูก
มาแล้ว
อุ้ยจูดี้ตัวน้อย
เฮ้ยตรงนี้มีกระจก
จูดี้ตัวน้อย
โอ้โหด้านหน้า
สัมภาษณ์งานจูดี้มันมันไม่โผล่มาใช่ไหมมันจะไม่แห่ใช่ไหมมึง
อ้าวหน้าจอดำ
A few moments later.
นั่นไงมันมาแล้ว
เอ้ยใครก็ได้ ช่วยหน่อยไม่ไม่ตอนนี้อยู่ข้างบนเห็นเห็นวินนี่
อย่าลงน้ำนะอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำมันอยู่ตรงนั้น
เราต้องหาทางช่วยวิน
อยู่ตรงนี้
เอ๊ะ ไม่ใช่วิน <laughs> ติดเรียก
เดี๋ยวเดี๋ยว
หาทางช่วย จูดี้ปะวะ จูดี้มันร้องไห้มึง
มึงทางนี้ทางนี้
จูดี้ต้องการซัมเฮล
ตรงนั้นคืออะไร
อุ้ยนั่นไง จูดี้ปะ
จูดี้โดนขัง
ต้องทาง
เป็นนกอีกแล้วมึงเป็นไรมึงเป็นตัวอะไร
เอ้า
อุ้ย
อุ้ยบอส บอสนะ
อุ้ย
งงมากแม่
จูดี้มันเป็นไอ้นี่แมงมุมหรือเราต้องยืนบนโต๊ะวะ
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่รอดไม่รอดโดนโดนเหมือนกัน
หากุญแจหากุญแจหากุญแจ
ไปกับลุงแล้ว
ประตูเปิดไม่ได้อีก
โอ้ยหลอนหน้าจูดี้
ชิบหาย
กุญแจอยู่ไหนวะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเดียตายแล้วใช่ไหม เดียขึ้นมาข้างบนป่ะเขาอยู่ข้างบน
เฮ้ยทุกคนอยู่ไหนโอ๊ะ
อยู่ข้างบน
ไปไม่ได้จูดี้มันดักอยู่อ่ะ
เมื่อกี้ตามเดียมาติดดิ
ปีนแม่งเลย
โอ้ยมัน ไปสิโอ้ยไอ้ไฟ
อะไรวะ
โอ้โหยมึงยืนบังกูทำไม
มึงก็ไม่บอกให้กูไปอ่ะ
โอ้แล้วมึงจะยืนอยู่ตรงนั้นทำไมเล่า มีหุ่นด้วย หุ่นมันจะขยับได้ไหมเนี่ยหุ่น JUDY
ไม่นะโดนได้ด้วย
เฮ้ย
โอ้อุ้ย้
โอ เฮ้ย
มึงจูดี้กลายเป็นหนอน
อ้าว
เอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเราน่าจะต้องไปตรงบ้านนะเรามันไปไกลๆก่อนมันมาแล้วมึง
มันมาแล้วมัน come back โอ้มันมาหากูถ่ายรูปมัน
ส่งมาแล้ว
ฝ้ายมันตกเหรอ
โอ้
มึงผ่านยังไงฝ้าย
โอ้ย งั้นมึงรอไว้นะกูจะไปฝั่งนู้น
โอเคโอเค
มึง
มึงปากอีจูดี้เหม็นมาก
อย่าบูลลี่จูดี้
มึงไม่ต้อง
กูมาบ้านแล้วกูมาบ้านแล้วกูมาบ้านแล้ว
ไปสำรวจเลยไปสำรวจเลย
พวกเธอไม่รอกูเลย
เพราะพวกมึงช้า
เออ
อ๋อก็มัน
มึงมึงมาได้ไหมมึงมึงวิ่งลงมาเลยได้ไหมมันน่าจะติดอยู่ตรงนั้นนะมึงมึงเดินย้อนกลับมา
จะดีเหรอ
เฟมมึงตกปะ
แล้วก็
จูดี้มันดักมึง
<laughs>
ถ้าตกลงไปก็คือตาย
จูดี้เป็นลายสายพันธุ์
เสร็จแล้ว
วิ่งค่ะวิ่ง
เฮ้ยผ่านแล้วเหรอ
ว้าววิ่งวิ่ง
เย่ไฟได้แล้วเย่ เอากลับมาที่เดิมที่จุดเกิดใช่ปะจุดเกิด
ใช่เลยอ่าไม่ต้องไปไหนละประตูนี่แหละน่าจะใช่
เออจริงประตูที่เราเข้าไม่ได้
เออ
อี ตัวอะไรอ่ะ
อะไรวะน่ะไททันเหรอ
อูดเหมือนอูดเลยมึงก็หน้าตาน่าเกลียด
ตอนนี้มันผสมกันหมดแล้วอะ
ผสมทั้งหนอน
ในกรงปลอดภัยหรือเปล่า
อุ้ยมีกุญแจนี่ไงกลับไปที่คฤหาสน์
เฮ้ยอันนี้ต้องวิ่งแน่เลยอ่ะ
ลงศพ
ดูก่อนว่าจะเจอตัวอะไร JUDY เวอร์ชันอะไรนะ
โอ้
JUDY เวอร์ชันถือเตารีดอีก
นั่นไงนั่นไงโอ้ แต่มันหัวใจเท้านี่หว่า
หัวไชเท้าว่าสั้นเออแต่มันก็เหมือนจริงๆนะหัวไชเท้า
อุ้ยอุ้ยเจอเจอเจอท่อ
เฮ้ยนี่ไงมีทางเราสามารถแอบในนี้ได้มั้ง
มันมาแล้ว
ทำไมเข้าไม่ได้
เออแอบได้แอบได้ เจอทางแล้ว
อยู่ไหนล่ะ
ทางนี้ป้าจะมีหนามหนามอ่ะถ้าเห็นออร์แกนอ่ะ
โอ๊ยตายอีกแล้ว
ออร์แกนจะมีออร์แกนแล้วก็มีประตูกี่โรงเนี่ย
นี่ไงมาแล้ว
ประตูสี่โรงนี่ไงเออ ลงศพเดี๋ยวใช่ประตูโอ้ย
เอ้าจบแล้ว จบ chapter สอง
เฮ้ย JUDY
ว่าจบแล้วเหรอ
จบแบบงงๆอ่ะ
สวัสดีฉันดีใจที่คุณทำได้
แล้วไงต่อ
ขอบคุณมาก ที่ปล่อยให้ฉันเป็นอิสระจากปีศาจ ฉันคือ JUDY ขอบคุณมาก antidote มันได้ผล
ข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ย
เป็นขนมแท่งไม้
สวัสดีลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันที่ chapter สาม
โอ้หมอโอ้